แจ้งข่าวสารล่าสุดวันนี้นะกระทรวงการคลังเตือนประชาชนกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทั้งรายเก่าและรายใหม่ ข้อมูลสำคัญมากสรุปให้ฟังในคลิปนี้ค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ พบกับเกดเหมือนเช่นเคยนะคะ ที่นี่เพจสาระดีกับพี่เกดค่ะ อัปเดตข่าวสารให้ทุกคนได้ฟังนะคะ ล่าสุดกระทรวงการคลังได้ประกาศเตือนบัตรคนจนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรายเก่าหรือรายใหม่นะคะ ต้องฟังคลิปนี้ให้จบนะคะ แล้วก็กดแชร์ออกไปด้วยเป็นข้อมูลสำคัญมากค่ะ ก่อนไปรับชมรับฟังข่าวสารพร้อมๆกันก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะอัปเดตล่าสุดค่ะ กระทรวงการคลังนะคะ ได้มีการโพสต์ข้อมูลข่าวสารนะคะ เรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ทั้งรายเก่าและรายใหม่ไว้ดังนี้นะคะ นายพรชัยธีรเวชผู้อำนวยการสำนักเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลัง ได้เปิดเผยว่าปัจจุบันนะคะ มีมิจฉาชีพแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่กระทรวงการคลัง หลอกลวงให้ประชาชนหลงเชื่อว่าเป็นผู้ได้รับสิทธิ์ตามโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และให้ทำธุรกรรมในลักษณะต่างๆ ตามคำแนะนำของมิจฉาชีพนะคะ กระทรวงการคลังขอแจ้งเตือนไปยังประชาชนนะคะ แล้วก็ขอย้ำด้วยว่าขณะนี้โครงการสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยังไม่ได้มีการประกาศรายชื่อประชาชนผู้ได้รับสิทธิ์นะคะ เนื่องจากข้อมูลตามโครงการมีจำนวนมากต้องมีการตรวจสอบคุณสมบัติจากหน่วยตรวจสอบหลายหน่วยงานเพื่อให้ได้ความถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์นะคะ ซึ่งจะเร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จและประกาศให้ประชาชนทราบโดยเร็วต่อไปนะคะ ซึ่งกระทรวงการคลังไม่มีนโยบายให้เจ้าหน้าที่ไปแจ้งผลการตรวจสอบสิทธิ์ให้แก่ประชาชนรับทราบ หรือแนะนำให้มีการดำเนินการธุรกรรมใดๆนะคะ จึงขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อและดำเนินการธุรกรรมใดๆตามคำหลอกลวงของมิจฉาชีพค่ะอย่างไรก็ดีนะคะ สำหรับประชาชนผู้ตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพแล้ว สามารถร้องทุกข์หรือแจ้งเบาะแสได้ที่สถานีตำรวจในท้องที่ของท่าน หรือสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และติดตามข้อมูลข่าวสารได้ในช่องทางของกระทรวงการคลังที่เว็บไซต์เลยนะคะ หรือจะเป็นในส่วนของศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็สามารถโทรสอบถามกันก่อนได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์เก้า สองสามสี่ห้า นะคะ ในช่วงเวลา แปดโมงครึ่งถึง ห้าโมงครึ่งยกเว้นวันหยุดราชการนะคะ ทุกคนทางกระทรวงการคลังนะคะ ก็แจ้งเตือนไปยังประชาชนพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะคะ ผู้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไว้นะคะ ใจเย็นๆกันนิดนึงรอประกาศจากทางรัฐก่อนนะคะ จะไม่มีเจ้าหน้าที่ติดต่อไปแจ้งผล หรือว่าให้ดำเนินการกับบัญชีเงินฝากของเรา หรือขอข้อมูลส่วนตัวของเราโดยตรงนะคะใครฟังมาถึงตรงนี้นะคะ ฟังจบแล้วก็ฝากแชร์ออกไปหรือบอกต่อให้กับพ่อแม่พี่น้องของเราทางบ้านด้วยนะคะ จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพนะคะ ใครมีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์กันไว้ได้ค่ะ หรือต้องการข้อมูลข่าวสารอะไรเพิ่มเติมบอกกันได้เลยนะคะ เกดอัปเดตให้ทุกคนได้ฟัง และถ้าใครมาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆจากทางภาครัฐ การช่วยเหลือต่างๆ กดติดตามไว้ได้ค่ะ เกดอัปเดตข้อมูลข่าวสารให้ทุกคนได้ฟังทุกวันนะคะ ที่นี่เพจสาระดีกับพี่เกดแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ